สามารถยกมุมปากอย่างเดียวได้นะคะ มุมปากของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อเยอะมากๆเลยค่ะ หมอก็จะมีเทคนิคหลายอย่างมากนะคะ เพื่อยกมุมปากให้ได้สวยที่สุดต้องทำร่วมกับการทำปากกระจับด้วยค่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องทำกระจับเยอะก็ได้ เราอาจจะผ่าตัดริมฝีปากเพื่อปรับ texture ของปากเนี่ยให้ดูเรียบเนียนขึ้นเฉยๆก็ได้ค่ะ หมอว่าจำเป็นนะคะ เพราะว่า muscle lip graft นะคะ เป็นการเพิ่มมิติของปากนะคะ หลักๆที่มีปัญหามากๆก็คือบริเวณตรงกลางเนี่ยจะแบนนะคะ หมอก็จะสามารถทำให้มิติของปากเนี่ยดูสวยแล้วก็อิ่มเต็มขึ้นได้ค่ะ การที่ปากหนาเนี่ยหมอสามารถตัดให้ดูบางลงได้ แต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าตรงกลางเนี่ยมีมิติอิ่มเต็มหรือยัง หรือว่ามีเส้นปากที่เยอะและลึกอยู่ ถ้าเกิดว่ามี สอง ข้อตามที่หมอบอกไปก็แนะนำให้ใช้เทคนิค lip graft ช่วยนะคะ เพราะว่าปากที่หนาเนี่ยมันจะเป็นมิติบนล่างแบบนี้เนาะ คือ คือมันไม่ใช่แบบที่อิ่มเต็มออกมา มันจะคนละส่วนกันนะคะ ศัลยกรรมปากนะคะ เป็นศัลยกรรมที่ถาวรค่ะ อยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ไม่อันตรายด้วยนะคะ ไม่มีการทะลุ ไม่มีการเอียงทีหลังค่ะ ปรับโครงสร้างปากบนนะคะ คือการที่หมอดีไซน์ให้ขอบบนของปากบนของเราเนี่ยทำให้หวานขึ้นนะคะ ดูไม่อูม ดู smooth ขึ้นนะคะ เป็นการปรับ cupid bow กับ vermilion border ให้ดูสวยงาม รับกับรูปหน้าเรามากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของหมอที่หมอคิดค้นเองค่ะ และนี่ก็คือคำถามยอดฮิตมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะ อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคุยกับหมอได้โดยตรงเลยค่ะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ